ปลายยกแรกนั้นมีแผลแตกเกิดขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดูให้ดีครับว่าจะยกนี้จะทำยังไงครับแต่ตอนนี้นี่ชาลีนี่ได้ทีนี่เปิดฉากลุยเลยครับเจอแข้งซ้ายไปก่อน
นี่ครับหมุนไปไหนครับหมัดมาครับคนตัวลายครับ โอ้โหนี่มาแรงเหลือเกินครับสับศอกครับชาลีโอ้จังหวะกระโจนเนี่ยไม่ธรรมดาครับนักชกคนนี้
คึกเหลือเกินอ้าวคึกเหลือเกิน มา โอ้โหเรียกว่าดูเกมของคนตัวลายนะครับดูยูทูบเลยว่างั้นเถอะเอา
แต่ต้องบอกว่าศึกษามาเป็นอย่างดีครับ มาครับชาลี โดนหมัดคืนบ้างครับคนตัวลาย วงใน กอดเอาไว้ก่อนครับ มาครับแยกออกมา
อ่าครับ คนตัวลายนี่มี พลังแข้งนี่หนักหน่วงรุนแรงอยู่แล้วครับวันนี้ ใต้ขาครับชาลี
กำลังใจเพียบครับโอ้นี่ครับเจาะยางไปครับคืนด้วยแข้งขวามาครับชาลี โอ้กระโจนเข่าโอ้ เสียหลักครับเสียหลักล้มลงไปครับ
หักครับแต่กองเชียร์ใจหายใจคว่ำเอา เดินลุยเข้าหาครับคนตัวลาย วางแข้งไปทีนึงครับแข้งขวาเอา โอ้โหชาลีนี่วันนี้นี่สู้ยิบตาจริงๆครับ
มาครับ ขยับครับเดินเข้าไปครับ หมัดมา แลกกันเลยครับ โอ้โหแข้งกับหมัดครับชาลีโดนเข้าไป
รัดฟัดในครับตี ลุงศักดิ์แยกออกมาครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห โอ้เป็นอีกคู่ครับที่ หายใจไม่ทั่วท้องครับ โอ้ลุ้นครับลุ้นแทนครับคู่นี้ครับ เอา ชาลีกับโคโตไลแลกกันครับมาสิมาสิช่วงปลายยก
มาตัวซะที่ไหนครับแม่คนตัวลายพยายามที่จะเน้นมาตัดลำตัวตอนนี้เจาะในกระทุ้งเข้าไปครับ โอ้โหตับไตไส้พุงของชาลี วันนี้ทนทายากจริงๆ
โอ้โหนี่ครับแลกกันเลยครับศอกศอกใครถึงก่อนกันเอ้าเอ้ายังไงยังไงครับ เอ้าต่างฝ่ายต่างโดนโอ้ยตัดงัดศอกขึ้นมาครับเปิดหน้า
คนตัวลายโดนเหมือนกันครับไม่ใช่ไม่โดนครับโดนกัดฟันสู้ครับโอ้โหมา โอ้โหมวยคู่นี้จะลงเอยกันแบบไหนใครดีใครอยู่
โอ้โหเดือดครับมาเดือดครับ มาเดือดเอาช่วงปลายปลายยกครับสับศอก
ปลายยกที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ของชาลีเหวี่ยงมาเมื่อสักครู่นี้ไม่เสียวเลย ใกล้จะครบยกแล้วนะครับหมดยกที่สองแล้วหมดยกที่สอง